แน่เฮ้ไม่วันใดแล้วเพิ่นมานเด้อ
เอ็มยู
ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวนะ ลงมาเกี่ยวข้าวอยู่ลุ่มพี่แหละ ตอนนี้นั่น เจ้าของนาเพิ่นสิดูดปลาขึ้นมาเล้งคนเนาะมาเบอร์คน กำลังเอารถไถมาเนาะ ไล่คนงานเกี่ยวข้าวเจ้าหันก่อน นี่ ไว้ไว้ชก สิเป็นน้ำเนาะสิดูดปลากิน เดี๋ยวสิเก็บปลาโซ
อยู่ไปใช่เนี่ยมันจะบนไล่สะพอนข่าวคุณบ่ มันล่มกับ
เป็นเหรอ
โอ้ย
เมื่อยกูบอกแล้วเอาโพ <laughs> เอาโพจากสามคนนี่ ผู้หนึ่งเงินขับรถไถผู้หนึ่งตัดเข้า
ผู้หนึ่งมัด
ผู้หนึ่งมัดมึงหน
นอนเบิ่ง
<laughs> เอาซี่แล้วกันว่าแล้วนะได้มาแล้วนี่นี่นี่กำลังตั้งจักเนาะสิดูดกินปลาจะสิได้หรือบ่แหละ เพราะก็คือว่าสิดูดกินปลา
เจ๊เจ๊ฟ้าบ่อนน้องหลดไม้กันไว้แหละ
อืม
ไม้
พูดเลย
สาวนาสาวกับร้านนั่นแล้ว
โอ้พออีเล่เฮาป้าอีขี้แก้วเลย
ลองโตเลย
จะลูกน้องซ้ำ กำลังตั้งจักเนาะ ตอนนี้น้องสาย น้องสายได้ปลาข้อเนาะนี่เสื้อซุกเบิ่งเด้อ น้ำยังไม่บกคักซ้ำเนาะ ได้ปลาข้อเลย เอาละเฮ่แล้ว
มีกอง
อู้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ปิ้ง มีใหญ่ไปเลยเนาะ พอดีต้ม บน เอาไว้นี่แหละ แล้วเนาะส่วนนี้ ไปฮอดพุ่นละบัดนี้นะ ยุบยุบยุบอยู่ทางพุ่นพุ่นแหละไหวได้ นี่ทางนี้ก็มีอีก มันนี่เอาจักมาสองหน่วยเนาะวางวางเหลือนี่นะเอาจักมาหน่วยเดียว <laughs> ไปเด้อเลยเมื่อยบ่ เมื่อยเนาะ นี่เนาะ เช้าเมื่อยกันนะเพิ่นว่ามันแดดมันฮ้อน ว่ามันค่ำแหงละ ไปเกี่ยวต่อไปเพื่อนน้องสาวสิเกี่ยวข้าวล้มเนาะ พุ่นแหละเพิ่นก็ได้นี่มาบันนี้บกแล้วเนาะน้ำนะ โอ้ไปเกี่ยวข้าวอยู่ถึงกูมา มาบันนี้บกแล้วนี่บอลยุบอยู่นี่ โอ้ยนี่หอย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  นี่นี่หอย อันนี้ก็หอยนี่หอยมีแต่หอยกับหอยเก็บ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  นี่ก็แม่นหอยนี่ นี่ นี่ คุณทางนั้นก็สิเกี่ยวข้าวนะ นี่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 หอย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  โอ้นั่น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  โอ้ เท่าไหลไปเบิดแล้วบืนไปเบิดแล้วนี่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  ลุดลัดลุดลัดอยู่ เน่ปบขุดแล้วไม่เห็นสำเนาะ เก็บหอยหน่อยวะ นี่หอย กินหอยกินหอย โอ้นั่นน่ะ ป้านั่นน่ะป้า ฮะ โอ้ยนี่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 โอ้ยนี่นี่นี่ตัวบักเจ้าเลย อ้าวไปเลย บักชูไม่ใช่นี่ ลงน้ำแล้ว ยัง โอ้ย ไปเชเลย เห็นปลาถอยแล้วลิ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 โอ้นี่นี่นี่โอ้โหคุณพิทันอ่ะ โอ้ยพิทัน ไปเชเลย โอ้ยเขาเกือบ นี่นี่นี่ ปลาขาวบุญมาเลยนะ นี่ นี่ตัวนี้สิเป็นตัวน้อยเนาะ ตัวใหญ่เท่ากระตาเลย นี่เนาะตัวใหญ่เนาะ ตัวนี้สิเป็นตัวใหญ่เนาะนี่ เซ็ตค่อยแล้วมือแหลง กันไว้ ป้าหอยกะ อุ้ย ปลาปลาปลา ปลาน้อยเนาะเก็บเอาหมดนี่ มาเห็ดปลาแดะกับ อู้หอยนี่ หอยกับมีเฮาว้าว อู้ยนี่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  ปลาพวกวะ โอ้โหน้ำบกก่อน เดี๋ยวมันเฮาเกือบบูดป้าพูดพูดไปแล้ว นี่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  นี่ไปเร็วไปเร็ว นี่เห็นแล้ว ป้าไปเร็วนี่เร็ว ว้าว ว้าว อ้าว ไปเฉลยวะ
ภาพภาพนะก็เอาโทรศัพท์เอาทง ก็จะจับสองมือ
เฮ่ละเนาะ
มันเฮ้คนยนอยู่หันแล้ว
เนาะนี่ นี่ ได้แล้ว ลกยัดแต่มันไปนี่ โอ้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 
โอ้ก็เลี้ยวเห็นแล้วโอ้สิไปจับปลาข้อใหญ่ว่ะ โอ้ยอยากเด้มาแล้ว
โอ้ยหอยหอยหอย หอยกระไรเนาะ เก็บเอาหมดเลยเนาะหอยจูบหอยเปลือ หอย มาหอยเนาะ โอ้โอ้ล้ม นี่เนาะนี่ นี่โอ้ โอ้นี่
แจ้งขึ้นมาในบ่ตักขานะ
โอ้โอ้นี่เนาะเห็นอีละ ฮู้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  ป้าดิโถ หลายหลายหลายคัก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  เสื้อกระตานะ พูดละพูดทางพูดมันกำลังป้าเนาะมัน เกี่ยวข้าวเอาป่าเด้อมาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย วู้ มันได้แล้วเนาะ ปลาเค็งนะ ยังดู ยังสกองนี่เนาะ เฮากระตาเรียบร้อยนะ เลาะต่อไประวังเย็บน้ำมันจับด้วยอ้านั่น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  นั่นนั่นไปเข้านั่นนั่นนั่นติ้งอยู่ดูดูดูนั่น โอ้ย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  ว้าว แน่เฮ่เลย โอ้ โอ้ เซ็ตมีทันแท้ๆ โอ้ย มาพี่มาพี่มาบกพี่มาบกพี่ มาบกพี่ เสร็จเลย นี่เนาะ พุ่นหอยกะ โอ้ย ปลาน้อยปลาน้อยข่อยก็เอาปลาใหญ่ข่อยก็กิน ต้นยังปลาเค็งยังปลานี่
ออกมาเลิศได้อันนี้นะ
ต้องเห็นมั้ยทุก
เพิ่นกับป้านห้องเนาะ
จักกันเด้อ
โอ้ กระเดิดปะ เอามาเห็ดประเดะนะอ้าว เต็มเบิดนาเนาะ
ลงมาดู โอ้ย
เนาะถ้ากูเราสิไปหากวาดแหน่หุ่นเนาะ เพื่อเห็นตัวป่าง่ายๆ เป็นเลยทางนี้นะ
ไม่
เมื่อย <laughs> เก่งเก่งเก่งแล้วเลยเนาะทางนี้เนาะ อยากไปเข้าเคว มีแต่มาหางมป่าเนาะบัดนี้ โอ้นี่
งมปลามันเก่งเขาสร้างภาพ
นี่ป่าเพอเดะนี่
สักกะตา
นี่ป่าเพอนี่ โอ้ยอย่าเผาอย่าเผาไอ้ขึ้นก่อน นี่เนาะเพิ่นได้อีกแล้ว ยัง ไม่เพิ่นได้อีกแล้วเพิ่นมานเด้อ ยัดลงพื้นๆเลย ไปมันไปส่งก่อนเดี๋ยวมันไป ลงไปเก็บอีกนะ นี่ก็จึงแล้วเนาะ ทางนั้นน้าบ่าวก็สิเป็นคนขวาปะของ ปะของคือน้ำไหลเนาะ ทางนี้ก็รอคุบไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ที่มัน
เก็บมา ไป โอ้นี่กุ้งนะ เสียแต่มีไม่มีแย่งเอาเนาะกุ้งนี่ โอ้ทางนั้นไหลลงมาเนาะ ว้าวผู้ไหลไปโหบแล้วเนาะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้สันป่าเพื่อดีนะ โอ้โห ทางนี้ก็ได้นะ ผู้พิทักษ์จักโต โอ้
เนี่ยบัดนี้จับขโมด ยุติในการจับป่าเพราะว่าน้ำมันเบิด
น้ำมันแพงเนาะมีจุก
น้ำมันแพงเพราะฉะนั้น
มีได้ซ้ำน้องมีบกซ้ำเนาะ
เอามือกอกพอไพ่พอลาวจบ
มือมือเพิ่มมือมันบัดนี้ โอ้ โอ้โหป่านี่ยุ่งยับอยู่ โอ้โหโอ้
โอ้ โอ้
โห
ยมันจะเฮาหาทงมันเท่าเว้ย
โอ้โห
อ้าวพูดพูดพูด
พูนพูนหอดพูนแล้วป่าเพื่อนนะ ป้าโถ โอ้ดินกันดิแม่นี่ โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอ
มีแต่กลาง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพุ่นพุ่นพุ่น
หาป่าเห็นอยู่นะ
ข้าวมุน
เอาได้ได้อยู่นะมัน
นี่เลยเนาะ ชุบ นี่ฮ่าฮ่า เสร็จโจร โอ้โหตัวนั้นก็ได้นะปลาคอ โอ้ปลาเค็งตัวนี้
เป็นบืน
โอ้ ไม่ได้จ้าปลาดิโอ้ไปแล้วไปแล้ว
ที่แท้เลยจับป่าของหมดกว้างมา ไปรอดโตกับหลานโตละไป
โอ้ลายจะได้ประคาไง
ลายอยู่ป่าหาวนะ
กระสูตรนะอ้าว
ป่าสูตร
ลาย
โอ้ยังรู้สึกมั่มตัวเยอะเลย
อีแล่มันหายมันไม่เกี่ยว
โอ้
ได้ขันบ่ดิ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวระวังปลาพูดนะ
ป่าสูตร
โอ้ ปลาจะกลาง เด้
มีปลาอะไร
โอ้ไปตองขนมหุ่นละเธอ โอ้ยนี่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 ปลาปลาปลาปบแล้วปบแล้วทงดังโพด ปลาทางกุ้งนะ ปูรดดง นี่ โอ้ปลาคอน้อยนี่เอาไปเลย
เป็นน้ำกันแล้วลายเนี่ย
มันจะมันจะเป็นตะกินอยู่มั้ง เต็มโต๊ะเต็มโต๊ะบัดนี้สตาร์ทเครื่องแล้วเนาะ เฮ้ยสบายมันยังไม่เสิร์ฟวะ นี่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  เมืองเมืองห้าไปก่อน
คนมันน่ะดึงเอา อะไรพอเอาไปข้างไอ้พ่อมันเอาน้ำมีไรนะ
นี่มาตักโหป่านี่ โหป่าเดินนี่นะ ขบตัวหนึ่งตัวหนึ่งเฮ่เนาะ เอากระเฮินมาแล้วนะ แล้วเลยเนาะ กระตาหนึ่ง กระติกหนึ่ง
ตักปั่นครับ
คู่หนึ่ง นี่คือปลา โค ตัวบักเยอะเนาะ ตัวนี้มันหอยเนาะ สิบได้โชว์เนาะเมื่อย <laughs> ตัวนี้คือปลาคอนะ
รถปิงบ่ถามคนแอวคุณ
สงสัยอยู่ด้วย นี่ก็โอ้โอ้โอ้น้ำ ขึ้นครบเนาะแยกกันเนาะ มือเพื่อมือมันที่รถไถคนละขันเนาะ